โยมนั่งตามถนัดนะตั้งใจฟังดีๆนะตอนนี้หลวงพ่อร่างกายเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มร้อย ตั้งใจฟัง บุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้าได้ ลูกเอ๋ยก่อนที่จะไปเที่ยวขอบารมีพระองค์ใดๆเจ้าจะต้องมีทุนของตัวเองคือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิเช่นนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมเขามาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพนี้และชาติหน้ามันสร้างบุญทานบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้นะเมื่อยังไม่ถึงเวลาต่อให้เทพเจ้าองค์ใดๆจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลาชั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่จงอย่าไปเล่นเทวดาฟ้าดินเลยในเมื่อบุญทานบารมีของเราไม่เคยสร้างเอาไว้เลยใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้าได้ นี่คือคำเทศนาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี